เจ้าของฉายาลิ้นจี่อีสาน ออกหมากปีละครั้งในช่วงหน้าแล้ง สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสาน เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องเข้าป่าตามหาผลไม้ป่าชนิดหนึ่ง ลักษณะคล้ายกับลิ้นจี่ แต่ก็หมากน้อยกว่าลิ้นจี่อยู่หลายเติบ กว่าสิหาต้นที่สุกพอกินได้ ก็มีต้นนี้ต้นเดียวนี่แหละครับ นอกนั้นก็เขียวเบิด ถ้าหมากสุกกว่านี้สิเป็นสีแดงแจ๋เลย แดงแป๊ดเลยล่ะครับ สิปีนเอาก็บ่ไหว ใส่แบบนี้เลยครับ ไม้ติดเกี่ยว ถ้าผู้ใดไปย่างตลาดแล้วเห็นหมากแดงๆ แบบนี้ นั่นแปลว่าถึงฤดูกาลมันล่ะครับ เพิ่นเฮ็ดขายอาจสิมัดละ 10 บาท มัดละ 20 บาท บอกเลยครับว่านี่คือของดีหากินยาก ทางบ้านเรียกว่าบักแงว ทางบ้านพี่น้องเรียกคือกันบ่ สอยเสร็จแล้วก็เก็บกลับบ้าน ผู้ทางบ้านก็ท่ากิน เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของปี แม่นไปซื้อนำตลาดก็บ่ทันเพิ่นจักเทื่อ ขายดีเด้อครับ เห็นแบบนี้ เอากลับแต่พอกิน ให้มันสุกคักกว่านี้ค่อยสิมาเอาใหม่
โอ้ ได้ผลไม้อีสานมากิน มะแงว
วิธีการกินต้องแบบนี้นะครับ น้ำปลา ปลาแดก ผงชูรส น้ำตาล บักพริกผง ข้าวคั่วนำแหน่จักหน่อยเพิ่มความหอม แกะเปลือกออกแล้วก็บีบลงไปแบบนี้เลย บีบลงไปหลายๆ แล้วค่อยคนให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ค่อยซดกินเป็นคำๆ ผู้ใดมักคำใหญ่ก็ตักหลายๆ รสชาติของบักแงวสิมีความเปรี้ยวอมหวาน ไปรับรสกับแจ่วของเฮาที่มีความนัวความเผ็ด เมนูนี้แฮ่งซดแฮ่งแซ่บเด้อครับ เบิ่งมาถึงหม่องนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ